สวัสดี ทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ ทำหน้ากากค่ะ
หน้ากากอะไรครับเนี่ย อ๋อหน้ากากอนามัยครับอ๋อกำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ
กำลังทำอยู่ค่ะช่วงนี้ตกแต่งแล้วนะ
อ๋อนี่กำลังตกแต่งอยู่นะครับผม
ใช่ค่ะ
ทำเป็นอะไรครับเนี่ยรูปอะไรครับเนี่ยรูปเป็ด
รูปเป็ด
เป็ดใช่ไหมครับอ๋อ
นะเดี๋ยวติดตาเข้าไป
อ๋อกำลังจะติดตาแล้วนะครับ
อุ้ย
ถักเสร็จแล้ว
ติดตาสองข้าง
อ๋อปากก็เสร็จแล้วติดตาสองข้างอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องใส่ผ้าข้างในด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวจะมีทำทำเป็นซับข้างในเหรอครับ
ใช่ค่ะ เอาไว้ให้ใส่ เอ่อหน้ากากที่เป็นกระดาษได้
หน้ากากที่เป็นกระดาษ
ใช่ค่ะ ใส่หน้ากากเป็นกระดาษได้จะได้ได้ป้องกันได้อีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
เวลาใส่ก็จะพอ นี่นะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันใหม่นะครับผม
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ